ครับสวัสดีพี่น้องที่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการครับ สวัสดีพี่น้องที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่ ดู thaivoice.org ที่อยู่ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าได้ประชาธิปไตยมาเต็มใบผมก็จะเลิกเหมือนกัน <laughs> ตามตู่กองพลไป <laughs> จะเลิกไหมครับพี่น้อง ไม่เลิกเพราะว่ายังไงนะครับเมื่อเราได้ประชาธิปไตยเต็มใบมาเราก็ต้องประคับประคองประชาธิปไตยไว้นะครับให้อยู่คู่ประเทศไทยตลอดกาลนะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือนะครับต้องให้กำลังใจนะครับนายกยิ่งลักษณ์ของเรานะครับ หลายท่านก็จะมาพูดเรื่องนะครับที่ปปชนะครับ ที่จะชี้มูลนะครับนายกยิ่งลักษณ์ของเรานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกตั้งสวพี่น้องเลือกตั้งสวสิ้นเดือนนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เมื่อปปชชี้มูลแล้วคนที่จะถอดถอนนายกยิ่งลักษณ์ได้ก็คือสวนะครับต้องใช้สวถึง80เสียงนะครับจาก175เสียงเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งสวสิ้นเดือนนี้สวที่หมดสภาพไป77คนจังหวัดละคนเนี่ย77จังหวัดเนี่ยที่จะต้องเลือกตั้งใหม่เนี่ยอย่าถือว่าสวนี้ไม่มีความสำคัญนะ วันนี้ผมพูด แบบพูดคุยแบบง่ายๆนะครับสบายๆนะครับอย่าถือว่าสวนี้ไม่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นอย่างจังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยเลือกตั้งสวได้1คนเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องเนี่ยใช้ วิจารณญาณให้ดีนะครับว่าเราจะเลือกใครมาเป็นตัวแทนสวจังหวัดสมุทรปราการเพราะสวเลือกตั้งแล้วจะมีผลมากมายต่อระบอบประชาธิปไตยของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเลือกใครก็ขอให้เป็นคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยนะครับเลือกตั้งสวที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นถ้าปปชชี้มูลว่านายกเราเนี่ยมีความผิดนะครับแต่จริงๆไม่ผิดหรอกถ้ามันจะเอาแบบนี้นะครับสวเนี่ยจะเป็นคนถอดถอนต้องใช้สวถึง80เสียงถึงจะถอดถอนนายกยิ่งลักษณ์เราได้เพราะฉะนั้นเลือกตั้งนะครับสวนี้ก็ขอให้พวกเราออกไปใช้สิทธิ์ทุกคนนะครับเลือกคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์ของเราเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้กำลังใจเป็นพิเศษนะครับท่านอยู่ที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็อยู่ที่ภาคอีสานนะครับตอนนี้ท่านก็ไปตรวจงานอยู่ภาคเหนือภาคอีสานไอ้กลุ่มกปปสก็โจมตีว่าท่านน่ะหนีนะครับหนีหน้านะครับหลบหน้าจริงๆแล้วท่านไม่หลบแล้วครับดูภาพที่ออกมาตามสื่อดิไปทำแนวป้องกันไฟไหม้บนดอยสุเทพอย่างเงี้ย ท่านออกเรี่ยวออกแรงทำให้ชาวบ้านได้เห็นแต่ไอ้กบฏกปปสนะครับมันทำอะไรบ้างนะครับมันปิดถนนปิดสถานที่ราชการดูเปรียบเทียบกันแล้วมันคนละเรื่องเลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันโจมตีนายกของเราเนี่ยโจมตีเนี่ยนะครับมันเหมือนกับไอ้พวกนี้เป็นหน้าตัวเมียใช่ไหมพี่น้อง วันที่27ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ27ที่ผ่านมาทั้งปปชก็จะให้นายกไปรับข้อกล่าวหาแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้ไปปิดสำนวนคดีเรื่องรถไฟฟ้าความเร็วสูงดูดิพี่น้องนายกคนเดียวให้ไป2ที่เลยมันแยกร่างได้หรือไงเนี่ยพี่น้องโห่มาหน่อยสิดังๆหน่อย เห็นไหม เมื่อวานผมพูดที่นนทบุรีเนี่ยไอ้พวกนี้หน้าตัวเมีย ใช่ไหมพี่น้องไอ้พวกหน้าตัวเมียรังแกผู้หญิง นี่แหละไอ้พวกหน้าตัวเมียรังแกผู้หญิง นายกเราเนี่ยมีทั้งความรู้นะครับมีทั้งความสง่างามนะครับมีทั้งหัวใจประชาธิปไตย ไม่อย่างนั้นวันนี้ท่านไม่พูดหรอกว่าเมื่อวานนี้ท่านไม่พูดหรอกว่าทหารเนี่ยต้องตายในสนามรบแต่นายกจะต้องตายในสนามประชาธิปไตยเท่านั้นพี่น้องเสียงดังๆหน่อยให้กำลังใจนายกเราหน่อย นี่แหละมันเป็นคารมที่จริงใจที่ออกมานะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจนายกของเรา ขอเสียงพี่น้องที่มาจากนนทบุรีหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับพี่น้องครับ อยู่ด้านไหนเอ่ย นะครับเมื่อวานนี้เราก็ไปที่นนทบุรีนะครับวันนี้เรา มีเวทีที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการพี่น้องนนทบุรีก็กลับมาให้กำลังใจพวกเราพี่น้องสมุทรปราการขอเสียงดังๆตบมือให้พี่น้องชาวนนทบุรีหน่อยครับ มาไม่ได้มาเปล่าเอาก็ต้มมัดมาฝากนะครับผู้ปราศัยด้านหลังหน่อยนึงไม่หน่อยแล้วครับเยอะนะครับพอที่จะรับประทานกันนะครับก็อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับแล้วพี่น้องที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับที่มาจากปทุมธานีแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีตบมือให้พี่น้องแล้วหน่อยพี่น้องครับ นี่แหละเราต้องมาร่วมกันนะครับเพื่ออุ้มชูประชาธิปไตยไว้นะครับ พระป่าเนี่ยที่จะพูดให้ฟังเนี่ยตอนนี้ได้ประมาณ 90,000 กว่าแล้วพี่น้อง เป้าอยู่ที่111แล้วก็111เนี่ยมันไม่ไกลแล้วมันเหลืออีกนิดเดียว มันก็เหมือนประชาธิปไตยเต็มใบของเราเนี่ยเราพร้อมที่จะไขว่คว้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะสนับสนุนประชาธิปไตยในด้านให้ความรู้ประชาชนโดยใช้สื่อเนี่ยนะครับเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ประชาธิปไตยตรงนี้ก็ขอให้ช่วยกันสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าพี่น้องเราเนี่ยคงจะสนับสนุนตรงนี้ถึงแม้จะได้เงินแสนกว่าบาทมันเป็นเงินจำนวนที่เล็กน้อยเทียบกับที่จะทำพระป่าเนี่ยนะครับแต่เราก็ยังดีกว่าที่ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ช่วยกันนะครับขอให้ช่วยกัน จริงๆเมื่อวานนี้จะฉลองพระป่าที่หน้าศาลากลางแห่งนี้เตรียมการไว้ได้หลายอย่างนะครับแต่มันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปปกป้องนายกของเราที่หน้าปปช.นะครับเราก็เลยยุติไว้แต่ ได้ตกลงกันแล้วนะครับว่าเราจะมีอยู่วันหนึ่งที่จะฉลองพระป่าที่นี่เราก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับเหมือนที่บอกไว้นะครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้พี่น้องนนทบุรีแล้วก็ปทุมธานีนะครับและในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็ขอเชิญด้วยวันที่ฉลองพระป่าเราจะบอกให้ทราบต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆท่านที่ช่วยกันขอบคุณคุณทองทศนะครับที่อยู่ศรีนครินทร์ที่ช่วยมา 20,000 บาทตบมือให้หน่อยครับ ขอบคุณพี่น้องที่อยู่บางเมือง นะครับอยู่ซอยมังกรอยู่ซอยกระจรวิทย์นะครับหมู่บ้านพฤกษา พี่น้องที่อยู่เคหะสมุทรปราการที่อยู่หมู่บ้านที่ตลาดสามห่วงนะครับขอบคุณพี่น้องที่อยู่สำโรงใต้สำโรงเหนือแล้วก็สำโรงกลางนะครับที่อยู่พระประแดงนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่น้องที่อยู่ฝั่งพระประแดงและขอบคุณพี่น้องที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับเพราะว่าก็ช่วยกันมานะครับเยอะนะครับพอสมควรนะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับโอกาสหน้าผมก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ